ครัวหนาวจ้า ลมสะบาดมาจอยต่อยตีตองกวย น้ำหมอกไว้ลงเพลินออกมาเยือนจนกายสัน โอ้ยน้อแม่คุณผู้ชมกะสะบานหาผ้าห่มคม ตุ้มเอาแน่ลูกหน่อยจากน้อยสิเป็นว่า นิทานเฮาควรจะใช้เวลาให้มันแจ้ง การแสดงในคืนนี้ดีบ่ดีอย่าเฝ้าว่า อดใจฟังเด้อแม่นะ ทั้งลุงป้า คอยเบิ่ง พี่น้องเอ๋ย
ทองดำเป็นจังใดเดี๋ยวนี้เพื่อนหน้าตาคือบ่ซืนบ่บานแท้
เออ
มันมีเรื่องคิดอีหยังในใจบ่ละเพื่อน
ผัวมาซ้ำเศร้าให้มึงบอกว่าคือหนายากแค่บ่ดี
เออกูยังว่าอยู่
โอ้ ยสิให้ท้องดำนาซื่นตาบานได้จังได
เอา
ตั้งแต่ท้องดำเข้ามาอยู่ในบ้านพี่วิรบุญ
เป็น
เออ
ท้องดำนี่บ่เคยมีความสุขเลยหูบ่
จังไงเดี๋ยวนี้
เอามันเป็นหยังเขาสิว่ามีความสุขกันในท้องดำ
เออกูก็งงนะมึงหลายมานี่
สิมีความสุขได้จังไดท้องดำรู้สึกว่าบักวิรพงษ์กับอีแววตามันมามักขี่หน้าท้องดำเอาซะเลย
ประมาคีนามึง
แม่น
เอาแล้วมึงสิเฮ็ดจังไหนล่ะห้องดำ
เออ
ท้องดำสิจัดการได้สองโตนั่นออกจากบ้าน
จัดการ
ไม่ได้จัดการลูกเขานี่นะ
แม่น
มึงสิจัดการแบบไหนบะเนี่ย
เธอ มึงอีท้องดำถ้ามึงมาซัวมึงขึ้นไปไหนได้ดิ บอกไปทั่วอีหานี่ก็ได้
แล้วมึงสิจัดการเขาแบบไหนล่ะห้องดำ
แผนของท้องดำอยู่ในใจแล้วเรียบ พวกเธอทุกคนนี่ต้องไปเป็นต้นทางให้ท้องดำ
ไปบังต้นทางไอ้เธอ
เป็นต้นทาง
ท้องดำที่จัดการบักวีรพงษ์เป็นคนแรก
ถ้าจังสัน มึงต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จนะ
แน่นอนมาร่วมมือกับท้องดำมา
มา เพื่อน
งานง่ายๆโอเค
ทุกคนเลยจัดการเด็ก
มาร่วมมือกันต้องสำเร็จงานนี้ไป
มาเพื่อนมา
เดี๋ยวฉันจะไปจอดทั้งพุ่นเด้อห้องดำเด้อ
ไปเบิ่งต้นทางให้ท้อง
ท้องดำ
โอเคฉันจะไปจอดข้างพุ่น
ท้องมี
ท้องดำใหญ่ผาดนะ
บ่ผาดแน่นอน
ไปบังต้นทางให้
จังไหนบ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของเฮาสองคนท้องดี
มึงถ้ามึงเห็นสำเร็จแล้วมึงเตรียมหมูหันฝากไว้ได้กูหิวเขา
โอเคไปเบิ่งต้นทาง
เออ ไปดาวรุดดาวแล้วเร็วรุดดาวแล้ว
เมื่อนี้ท้องดำสิจัดการบักวีรพงษ์เป็นคนแรก วีรพงษ์
ครับแม่
วีรพงษ์ยังอย่างอยู่ลูกออกมาหาแม่
เฮ็ดแนวกินอยู่ในครัวนี่ละแม่
วีรพงษ์
ครับ
วีรพงษ์ออกมาหาแม่
เพื่อนเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้
วีรพงษ์
เอ๋อ ห่วย เป็นหยังครับแม่คือเฮ็ดจังซั่นเนาะคือหยังคือจังคนเจ็บขาแท้ เอา ค่อยๆย่างครับ โอ้ยนอนเนาะ เอานั่งก่อนครับแม่นั่งก่อน
อ๋อค่อยๆลูกค่อยๆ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 วีรพงษ์
เป็นหยังก็ว่า
บังขายแม่นะลูกแม่ไปหน้ามือลมมึงนึงนี่ลูก
ฮะ แม่ไปหน้ามา
แม่
เอาคันอีแม่สิไปหน้าคือบ่บอกพงไปสิไปเองเห็นหยังครับ
บอลูกแม่ไปหน้าข้าวเดียวกะกลับขึ้นมาตัวบัดขาแม่แม่มือลมไม่ลูกวีรพงษ์เราพงษ์บังขายแม่แน่ลูก
ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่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 อย่าเฝ้าโอ้ยเนาะจังมันเก่าเร็วเนาะอีแม่เจ็บขาวะติ คือบ่บอกน้องแววครับน้องๆมาเบิ่งให้แม่
อีแววตามันเป็นผู้หญิงแห้งนวดมันมอมีแม่ลูกพี่เราพงเป็นผู้ชายแย่งนวดหลายๆนวดให้แม่แล้วก็แล้วลูก
มันสิคืออยู่บอกครับแม่
คืออยู่วีรพงษ์
หาไทยบ้านยางผ่านไปผ่านมามันสิเบิ่งบ่ดีเด้ครับแม่
บ่เป็นหยังดอกลูกบ่มีคนถือคนซาดอกอยู่บ้านหลังเดียวกันแม่ลูกพี่เราพงษ์
แม่นอยู่บ่
บังขายแม่แน่ลูก
โอ้โอ้โอ้ยเนาะ
โอ้
เอากันจังสั่นกันสิให้พงเบิ่งให้อีหลีเดี๋ยวพงไปเอายาหมองมาท่าให้จักเอา
ก็ต้องใส่ยาลูก
เฮ็ดจังไดกัน
เบิ่งให้แม่แล้วก็ นวดให้แม่ซื่อๆแล้วก็แล้วดอกลูก
จังสั่นบ่แม่ ใส่คันเอานวดเบิ่งคัน
โอ้ยสูงๆแม่ลูก
เป็นจังไดครับแม่ถือบ่
ยับขึ้นมาสูงๆแม่ลูก
ฮะ
สูงๆลูกสูงๆลูกสูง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 แม่
ว้าย โอ้ แม่ครับ
ยังลูก
แผลแม่เป็นตะโดนไปนี่
เป็นมังยังนี่ลูก
เป็นมั่งหนึ่งจังได้มันโมแมนดอก
เป็นอย่างลูกคือว่าจัง
ก็สิว่าจังสั่นจนมาขนป้องหุ่มแม่แม่ทั้งแหล่ทั้งดำแม่
ขวัญฟังมึงว่าสันไม่ได้
เป็นยังไง
ลูกวิรพงษ์มันบ่เป็นขนปองหุ่นตัวลูก
ครับแม่ เป็นยังสั่น
หมออ้อยแม่ลูกหมออ้อยแม่ วิรพงษ์ มาลูกมาหน่อยเลยโอ้ยเก็บมาเลยลูก
ได้สิบ่เดียวเนาะ อันนวดให้สักกัน
โอ้ยวิรพงษ์หน่อย
ได้ไป
นวดเลยลูกนวดอีกนวดอีกนวดอีกลูกยับขึ้นมาลูกสูงลูกสูงสูงลูกสูงสูงลูกสูงสูง
ถือบ่ครับแม่ ให้ไปแม่ให้ไป
ไปให้เถอะนะเห็นหน้าน้องดำเรื่องก็สิมีแห้งกับพี่น้อง
โอ้ยกอดข้อห้องให้หยังแม่
ห้องห้องห้อง ห้อง ห้องดำห้อง ห้องห้องดำ เป็นหยังขึ้นไปนั่งกินกันซ้ำเนาะ ห้องดำ พี่ถามซื่อๆเพียงเจ้าห้องเจ้าไห้น้องล่ะ
กอดข้อกันลงไปนี่บอก
มีหยังบ่ให้พี่ฟังมึงกันนะ
น้องดำบอกวิรพงษ์มาหน่อยค่ะให้เขาจะเข้าคืนน้องดำวิรพงษ์
ผู้ใดสิข่มขืน
บอกวิรพงษ์
บักพง
แม่
ปาดโทษ
พง มันไม่ดีตีนะฮะ
พ่อครับ ว่าหันแม่ทองดำบอกว่าแม่เจ็บขาปวดขาพ่งกระถือใจซื้อนวดให้บีบให้ไหมครับพ่อ จังใดอีแม่กอดข้อพ่งห้องไปว่างหันนี่พ่อ
ทองดำ ลูกคือว่าเจ้าใส่ลูกมาบีบแข้งบีบขาให้บ่แม่นบ่
พี่ไม่ละบุญ
เจ้าปวดแข้งเจ็บขาบ่แม่นบ่ทองดำ
พี่ไม่ละบุญท้องดำสิเจ็บแข้งเจ็บขาอีหยังนี่แม่นบอกขาท้องดำนี่บ่ได้เป็นอีหยังเลยย่างได้สบายใจ
โอ้
แต่ปากพี่ละพกมาได้ตัว
ย ป้าโท อีทองดำ ว่าหันมึงบอกว่ามึงเจ็บขาปวดขา กูก็นวดให้บีบให้ นี่มึงสิใส่ไล่กูแต่นี่แม่ไปยับปากขนาด ซื้อมึงกับซื้อดำ ใจมึงกับใจดำ หีมึงกับหีดำอีหีแล้ว
จัดการมันได้ท้องดำเดียวนี่
ใจเย็นหน่อยเดี๋ยวพี่จัดการ
พ่อครับ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระครับพ่อ ผมบอกว่าผมบ่ได้เฮ็ดก็คือผมบ่ได้เฮ็ดครับผมขอตัวไปเฮ็ดเวียกผมก่อนเด้อพ่อ
พี่ไม่ละบุญจัดการมันท้องดำเดี๋ยวนี้
พง พง พื้นมาหาพ่อมึงกันนะ ป้าพี่โท ต่อหน้าต่อตากูมึงยังกล้าย่างหนีฮะ กลับขึ้นมาบอกให้พ่อฟังมึงกันนะ ตั้งแต่น้อยนะพงนี่ใส่พงดี แต่ตอนนี้นะพงเป็นบุ้มแล้ว อ๋ออย่าพูดว่า พง ยังหักพอบ่ มึงอย่าหักพอ มึงเอากูฟังมึงกันนะ
พ่อไปทำผมจังสี่ครับพ่อ บิดาถามพ่อ บ่มีคำเบา เอามือเก่า ทางงอน
มึงก็หูกลัวมันเป็นแม่ของมึง
พ่อผมเอ๋ย เลี้ยงผมมาตั้งแต่ก่อนนิสัยพงพอกะหู ดีหายเป็นจังใด
บ้านเมื่อไหร่เขามีลูกกับพ่อกับเมียคนเดียวกัน
คุณของพ่อกันไทย มีอยู่21คุณมารดามี12ลูกบ่ลืม ยังจำได้
ไอ้เมียของมึงบอกว่าใส่อายมาพึ่งนะ
ตอบจากใจพงเผา ความเดียว ลูกตักพอ สิหายังมานอน ทอบุญคุณพ่อแม่เลี้ยง มันเทียมฟ้า เครื่องแผ่นดิน ย โอ้ย นอพ่อเอ้ย พ่อครับ ตั้งแต่แม่สุวรรณาตายไปพงกับบ่มีผู้ใด พงก็มีแต่พ่อคนนี้คนเดียวเท่านั้น พงกับหักพ่อนี่แหละครับพ่อ
พงหักพอ พอเองนี่ก็หักพงคือกัน พอหักเจ้าป่าแต่งแทงปันตา ซีนตอนในหนาป่าตอนในไงพอเขามาฝากมาตอนยาลูกยานเต้าบ่ได้กิน พงหักพอ พงหักพอ หักด้วยการที่เอาเขามาสอนให้กูเป็นแต่มึง
ผมบ่ได้เห็นครับพ่อผมถือใส่ลายครับพ่อ
ฮะ มึงให้กับกูแบบนี้ได้เย้ ในเมื่อมึงไม่เห็นกูเป็นพ่อแล้วก็ กูกับมึงก็อยู่เฮือนหลังเดียวกันบ่ได้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มึงไปแต่งสิ่งแต่งของมึง ลกจากเฮือนจากซักกูแล้วไป ต้องลงมาเอ้
พอพอพอ
ไป
พอ
อาติโห
ตายเว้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 ยบักพกมันเห็นไอ้หยังผิดเจ้าคือขาคือตีมัน
มึงจะขวัญ
มันเห็นหยังผิดเจ้าไปตีมันเห็นหยังบักพก
บักพ่อมันเป็นคนนิสัยบ่ดีเลยเขียว
ไอ้ถือใส่ลาย
เอานิสัยบ่ดีจังไหนพอ
มือนี่พอมาที่ให้แต่นะ เห็นบักพ่องพวกป้าแม่เท่าหนังเจ้าจะได้เขียว
ผมบ่ได้เห็นครับผมถือใส่ลายครับไป
มึงยังตัวอีกบ่ฮะ
ไป
อาติโห
พอ เลี้ยงมูนี่จะต้องฟังหูไว้หูสักวันเจ้าอย่าเฝ้าใจฮ้อนบักพกมันกะว่ามันบ่ได้เห็นแล้วเจ้าสิเห็นจังไหน
ป้าติโท ว่าอยู่นี่สวยบ่เสือกกูบ่ฮะ
เอาบ่เสียเดี๋ยว
เย้ ในเมื่อสู้เสือกพ่องแล้วก็กู สู้ทั้งบ่สู้ตูน เจ็บตีเก็บของลงจากเฮือนกูไป นับตั้งแต่เป็นต้นไป
พอ
เรียกก้อนเดียวกูตัดทิมได้ กูเฮ็ดเอาไม่ก็ได้ภาษาลูก
โอ้ยว่าจังซั่น
ขันสูงไม่ลงไปแล้วก็ไป นี่เป็นตายอยู่ในถาดน้ำมันของแม่มึงไป
พอ
ใจกูให้นาย มาเท่านั้นน้องหลัก
พอลูกเจ้าได้ดิแม่พอ โอ้ย
อีพ่อก็ว่าจังสันครับไป
ตายแล้ว ปาลี อะไรเข้าหนีเลยเฮ็ดจังไหน
มันมาผิดกับข้าโบราณเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เขียว
ว่าจังไหน
สีหีใดฟังความหีนั่นแม่น
มันเป็นตายมันควบนั่นละว่าเนี่ย
เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮาไอ้เขียว
เฮ็ดจังไหนแล้วไรหนีหนีตัวแล้วบ่ให้อยู่กับบ่อยู่แม่มันละ ไปละ เราบ่ให้อยู่กับบ่อยู่มันละไป หนีไปตายเอาดาบหนาหากินปลาวังไหมไปสิพาไปหารับจ้างรับไปกินก็ได้ดอกไป
แกเอาสิกับว่า